สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาการงานอาชีพ 5 รหัสวิชางองู 23101 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครูผู้สอนนางสาวนาถยากรอบมุกค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการดูแลเสื้อผ้าค่ะ เราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ ว่าเนื้อหาในวันนี้นะคะที่เราจะเรียนกันมีอะไรกันบ้าง เรามาดูตัวชี้วัดค่ะ ตัวชี้วัดจะมีทั้งหมด 3 ตัวชี้วัดนะคะ ข้อที่ 1 อภิปรายขั้นตอนการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ข้อที่ 2 ใช้ทักษะในการทำงานร่วมกันอย่างมีคุณธรรม ข้อที่ 3 อภิปรายการทำงาน และทักษะการจัดการ เพื่อทำงานโดยประหยัดพลังงาน และทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการดูแลเสื้อผ้า สารซักฟอกหรือผงซักฟอก ลักษณะการใช้งาน ใช้ทำให้เสื้อผ้าขาวนะคะ โดยสามารถใช้สำหรับการซักมือแล้วก็ซักด้วยเครื่อง การซักเสื้อผ้านะคะ โดยปกติแล้วก็จะมีสารซักฟอกนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ชนิด จะแบ่งออกเป็นชนิดผงและก็ชนิดน้ำ ก่อนใช้งานเราควรศึกษาวิธีการใช้บนฉลากหรือบรรจุภัณฑ์แล้วปฏิบัติเพื่อให้ผ้าสะอาดไม่เสียสภาพ สารฟอกขาว ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้ขจัดรอยเปื้อนทำให้ผ้าขาวมีหลายชนิดดังนี้ สารฟอกขาวคลอรีนหรือโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ใช้กับผ้าฝ้ายหรือผ้าลินิน ไม่ควรใช้กับผ้าไหมและผ้าขนสัตว์ สารฟอกขาวนะคะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใช้กับผ้าได้กับทุกชนิด ให้ผ้าขาวสวยงามนานและไม่เกิดสีหม่นภายหลัง สารปรับผ้านุ่ม สารปรับผ้านุ่มลักษณะการใช้งานนะคะ มีส่วนผสมของน้ำมันช่วยเคลือบผืนผ้า ลดความกระด้างของผ้าและช่วยการดูดซึมของน้ำ ควรใช้หลังการซัก โดยผสมกับน้ำตามอัตราส่วนที่ระบุไว้บนบรรจุภัณฑ์ แล้วนำผ้าลงแช่ประมาณ 10-15 นาที เราจึงบิดและก็นำไปตาก สารตกแต่งผ้าขาวนะคะ นักเรียนคงสงสัยสิว่าสารตกแต่งผ้าขาวนั้นมันมีคุณสมบัติอะไร หน้าตาแบบนี้เราไม่คุ้นเคยกันเลยใช่ไหมล่ะ เรามาดูถ้าเรารู้จักกันโดยส่วนมากจะเรียกว่าคามนะคะ การใช้งานนะคะ ใช้ตกแต่งผ้าสีขาวให้ขาวสดใส โดยนำคามละลายกับน้ำ แล้วนำผ้าที่ซักสะอาดไปแช่ทิ้งไว้ 5-10 นาที หลังจากนั้นจึงบิดและนำไปตาก สารตกแต่งให้ผ้าคงรูป ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้ตกแต่งให้ผ้าคงรูป แบ่งออกเป็น2ชนิดดังนี้ 1. เราเรียกว่าแป้งลงผ้า ใช้กับผ้าสีขาวและนิยมใช้กับผ้าฝ้ายและผ้าไหม โดยนำแป้งมันสำปะหลังต้มกับน้ำ พอน้ำแป้งสุกข้นใสกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ ผสมกับน้ำให้ทั่วนำผ้าลงบิดและตากให้แห้ง ข้อที่2 เจลลี่ใช้ได้กับผ้าทุกชนิด โดยนำไปต้มผสมกับน้ำและกรอง จากนั้นผสมกับน้ำคนให้ทั่วนำผ้าลงแช่ บิดและตากให้แห้งค่ะ สารที่ทำให้ผ้าเรียบนะคะ ลักษณะการใช้งานใช้ฉีดพรมลงบนผ้าที่ต้องการให้เรียบก่อน รีดนะคะ มีส่วนผสมของฟิล์มพอลิเมอร์ ช่วยให้ผ้าเรียบอยู่ทรงนาน ซิลิโคนทำให้ผ้าลื่น รีดง่าย และน้ำหอมช่วยให้ผ้ามีกลิ่นหอม กะละมัง ลักษณะงานใช้ใส่น้ำเพื่อซักเสื้อผ้า แปรงซักผ้า ใช้ขัดถูเสื้อผ้าบริเวณที่มีคราบหรือรอยเปื้อนที่ซักออกได้ยาก เช่น ปกเสื้อ ชายเสื้อ แขนเสื้อ และใช้ซักรองเท้าผ้าใบค่ะ ตะกร้าผ้าลักษณะการใช้งานใช้ใส่ผ้าที่เตรียมจะซัก หรือเสื้อผ้าที่ซักแล้วเตรียมจะตาก เครื่องซักผ้าลักษณะการใช้งานใช้ซักเสื้อผ้าโดยมีทั้งกึ่งอัตโนมัติถังคู่และแบบอัตโนมัติถังเดี่ยว การใช้งานเครื่องซักผ้าแต่ละรุ่นนั้นต้องศึกษาจากคู่มือการใช้งานที่แนบมากับตัวเครื่อง เพื่อให้ใช้งานได้ถูกต้องและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด เตารีดลักษณะการใช้งานนะคะ โดยทั่วไปแล้วที่เราพบเจอและเราเคยใช้กันนะคะ ก็จะเป็นชนิดของเตารีดแบบเตารีดแห้ง เตารีดไอน้ำ และเตารีดแบบทับ ซึ่งการใช้งานเตารีดแต่ละชนิดนั้นต้องศึกษาวิธีการใช้งานจากคู่มือที่แนบมากับเตารีดให้เข้าใจและปฏิบัติ โดยมีข้อควรคำนึงที่สำคัญ คือปรับระดับอุณหภูมิของเตารีดให้เหมาะสมกับชนิดของผ้าที่จะรีด ต่อมาค่ะ ลักษณะการใช้งานของโต๊ะรีดผ้านะคะ ก็จะใช้รองรีดเสื้อผ้าทุกชนิด มีลักษณะเหมือนโต๊ะพับได้ มีหลายขนาด ปรับได้หลายระดับ ทั้งแบบนั่ง แบบเก้าอี้ และแบบยืนนะคะ ส่วนบนทำด้วยฟองน้ำ เนื้อแน่น หุ้มด้วยผ้า ส่วนล่างเป็นเหล็กพ่นสี หมอนรองรีดลักษณะการใช้งานใช้รองรีดเสื้อผ้าในส่วนที่เข้าถึงได้ยาก เช่น ปกเสื้อ แขนเสื้อ จีบ เกล็ด เป็นต้น ไม้หนีบผ้า ลักษณะการใช้งาน ใช้หนีบเสื้อผ้าบนราวตากผ้า เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าปลิวเมื่อลมพัด และใช้หนีบเสื้อผ้าติดกับไม้แขวน ไม้แขวนเสื้อ ลักษณะการใช้งาน เราก็จะใช้แขวนตากเสื้อผ้าให้แห้ง หรือแขวนเสื้อที่รีดเสร็จแล้ว ไม่ให้เสียรูปทรงและไม่ยับ มีทั้งชนิดที่ทำจากพลาสติก ทำจากลวดหุ้มพลาสติก และทำจากไม้ค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของคำถามชวนคิดนะคะ ลักษณะใช้แขวนเสื้อตากให้แห้ง หรือแขวนเสื้อที่รีดแล้วนะคะ ไม่ให้เสียรูปทรง ไม่ให้ยับนะคะ ก็จะเป็นไม้แขวนเสื้อค่ะ ต่อมาข้อที่2 ลักษณะการใช้งาน ใช้รองรีดเสื้อผ้าในส่วนที่เข้าถึงได้ยาก เช่น ปกเสื้อ แขนเสื้อ จีบ เกล็ดนะคะ เราจะเรียกว่าหมอนรองรีดค่ะ ต่อมาลักษณะการใช้งานก็คือ ใช้ตกแต่งให้ผ้าคงรูปมี2ชนิด 1 คือแป้งลงผ้า 2 คือเจลลี่ ที่เราเรียกกันนั้นก็คือสารตกแต่งให้ผ้าคงรูปค่ะ ค่ะ เนื้อหาทั้งหมดนะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการดูแลเสื้อผ้านะคะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องการดูแลเสื้อผ้านะคะ ในหน่วยที่1 ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ